วันนี้น้องพินนะครับได้มาเยี่ยมที่ร้านก็เลยเชิญน้องพิมมาพูดคุยถึงกลิ่นน้ำหอมที่น้องพิมชอบนะครับของในแบรนด์ L'Cloche กลิ่นที่น้องพิมเลือกมาก็คือจะเป็นกลิ่น SLEEPLY FOREST นะครับ SLEEPLY FOREST ครับผมได้แรงบันดาลใจมาจากอาการนอนไม่หลับพอนอนไม่หลับเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยมีความคิดที่ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้มันมีกลิ่นที่ผ่อนคลาย หรือว่าสถานที่หรือสถานการณ์ไหนที่เราคิดว่าน่าจะนอนหลับ ส่วนตัวผมเป็นคนชอบกลิ่นของป่า ถ้านอนในป่าที่สงบสงบอะครับมันน่าจะทำให้เราหลับสบายที่สุดเป็นมีความ aromatic แล้วก็มีความสงบ แล้วผมก็คิดว่าป่าช่วงไหนเนี่ยทำให้แบบเราหลับดีที่สุด ก็เลยคิดว่าน่าจะพลบค่ำแล้วอะครับกำลังหัวค่ำมันก็จะเริ่มเย็นขึ้น คือพี่เคยไปเขาชนไก่ตอนกลางวันจะร้อนมากพอช่วงเย็นปุ๊บอากาศมันอุณหภูมิจะลงแล้วมันก็จะเหมือนกับมีน้ำค้างมีอะไรมันก็จะเย็น
อ่า
สลัวสลัวก็เลยเป็นที่มาของกลิ่นนี้ โดยกลิ่นนี้โน้ตที่ใช้หลักๆนะครับพิเศษตรงที่ว่าผมสร้างเป็นกลิ่น accord ของ rose tone คือหนามกุหลาบจะเป็นก้านใบแล้วก็มีกุหลาบแซมบางๆ อันนี้มันคือแกนหลักของกลิ่นเลย top note นะครับ มีใช้ทั้ง cinnamon lavender แล้วก็พีชเพื่อสร้างความ aromatic
ดมไปแล้วก็ฟังเรื่องโน้ตไป
ได้ได้ มันจะไม่ได้ออกเป็นแบบพีชหรือว่าเป็นลาเวนเดอร์หรือเป็น
อืม
cinnamon ในการเปิดจะมีเหมือนกับหนามกุหลาบที่มันล้อมอยู่ตัวเราตอนก่อนนอนนะครับพี่นึกถึง
อืม อ๋อมันเป็นเหมือนกลิ่นกุหลาบบาง
ใช่ครับ นึกภาพถึง Sleeping Beauty อ่ะเหมือนกับ
ๆอารมณ์คล้ายๆกับน้ำกุหลาบสกัด
เจ้าหญิงหลับ ครับ
มันจะเป็นกุหลาบโปร่ง
ครับ ส่วนแกนกลางมันก็คือสารพัดกลุ่ม floral นะครับ ก็จะเป็น Lily of the Valley Orchid Iris Jasmine ส่วน base มันเนี่ย ผมต้องการให้ base มันช่วยแค่เรื่องการติดทน ก็จะมีวานิลา vetiver แล้วก็พวก amberwood นะครับ amberwood กับวานิลาจริงๆอ่ะมาเสริมให้มันหวานและใช้ง่ายขึ้น ต้องพี่เวลาดมนอกจาก rose tone แล้วได้กลิ่นนึกถึงอะไรบ้าง
ๆพีชแม้มันจะมีแบบเปรี้ยวนิดๆอ่ะ
มีเปรี้ยวนิดๆครับ แต่จริงๆพี่ไม่ได้ตั้งใจให้เปรี้ยวนะเนี่ย
ไม่มันแบบนิดนึงแล้วก็ยาๆหน่อย
เปรี้ยวเหรอ ครับ อันนั้นคืออยากให้มันจำลองแบบอยู่ในป่าครับก็เลยมีจะมีกลิ่นเขียวมานิดนึงในแบรนด์น้ำหอมพี่มีหลายตัวที่มีกลิ่นเขียวแต่ว่าเขียวกันคนละโทนความหวานก็เหมือนกันถ้าน้องพิมพ์มาดมน้ำหอมพี่หลายตัวเนี่ยมันจะหวานคนละสไตล์นะก่อนที่เราจะจบกันไปเนี่ยพี่มี3คำถามคำถามแรกเนี่ยดมตัวนี้นึกถึงน้ำหอมตัวไหนหรือเปล่ามีน้ำหอมตัวไหนในตลาดโลกเราหรือประเทศไทยเราเนี่ยมีไหนที่เราไม่นึกถึงไหมครับ
ไม่
ไม่มีเลย
ไม่มี
เข้าถึงง่ายไหมกลิ่นนี้
เข้าถึงง่าย
เมื่อเช้ามีคนมาดมแล้วดมว่าเอ้ยพี่จะเข้าไม่ถึง
กลิ่นเนี้ยเหรอคะ
ทุกกลิ่น
อ๋อจริงๆหนูว่าแบรนด์พี่เบลก็เป็นกลิ่นที่แบบใช้ง่ายส่วนมาก แล้วก็แบบเวลาทำกลิ่นขึ้นมาใหม่อ่ะแต่ละกลิ่นมันก็จะแบบมันจะไม่ซ้ำกันอ่ะจะเปลี่ยนไปเรื่อย
ขอบคุณครับ ครับอันนั้นตั้งใจครับคำถามที่2ครับเพิ่งเงือบไปเมื่อวานชอบไหมครับ
ๆชอบค่ะเพราะว่า
อ๋อโอเคลง
ชอบตั้งแต่คอนเซปต์แล้วเพราะเป็นคนนอนหลับยากเหมือนกัน
ขอบคุณครับ คนเราสมัยใหม่มีปัญหาเรื่องการนอนจริงๆ
ใช่แล้วก็พอดมกลิ่นเนี่ยรู้สึกว่าอ๋อมันสามารถมีอะไรที่เป็นแบบ aromatic fragrance ที่นอกเหนือจากอาจจะเป็นพวกคาโมไมล์หรือลาเวนเดอร์จ๋า
คาโมไมล์เนี่ยกลิ่นมันมีความเป็น herb เข้ามาเยอะไปหน่อย
ถ้าเกิดว่าเรานึกถึงไอ้เรื่องนอนไม่หลับอะไรเงี้ยส่วนมากในประเทศไทยอ่ะก็จะเป็นพวกลาเวนเดอร์เนาะที่คนเขาชอบใช้กันแต่อันเนี้ยมันเป็นแบบอีกกลิ่นหนึ่งไปเลยอ่ะ
ก็ถูกครับ จริงๆสุดท้ายเลยครับ
ค่ะ
ความชื่นชอบเต็ม10ครับให้กี่คะแนน
เต็ม10ให้10เลย
โอ้โหขอบคุณมากครับนะวันนี้ขอบคุณน้องพินมากนะครับที่มาเยี่ยมชมที่ร้าน